คนสุดท้าย แล้วมึงจะให้ใครมาเติมให้มึง
สวัสดีครับ
เอ้าครับสวัสดีครับผม มาแย่งซีนแล้ว
สวัสดีครับ
ดอกงาน บ้าน
มาติดตาม การรื้อเครื่อง
เอ้าสวัสดีครับ
แน่โอ้ได้ข่าวว่าติดโควิดแบบคนนี้นะครับนี่
หายแล้วนี่คนนี้ติด
อ๋อทั้งสองคนเลยครับพอดีเลย
ไม่ ผมไม่ติด
โอ้เดี๋ยวเขาโยนไปผู้นั้นผู้นี้ รับผิดไปโหลดว่าผมก็คือกันล่ะครับ
ครับ
ผมซ้อติดแล้ว
คันที่เอามาจาก
แต่โควิดมันไม่อยากทิ้งผม
สารคามนะครับ
นะ
วันนี้ก็ได้เลิกรื้อเครื่องลงแล้วโดยช่างเบิ้มเจ้าเดิม
เอาแม่ทายแม่บ่ว่ายังดอกเอาโลด
ฮะ
บ่ว่ายังดอกทายโลด
ทายยังไงช่างเตี้ยทายอยู่เนาะ
เอาก็ทายไปสวนกันไปสวนกันมากันเลยเดี๋ยวนี้
แย่งซีนช่างเตี้ยอีก
โอ้
อาการก็คือ ลูกสูบ
กันว่าช่างเตี้ยทายผมทายนี่
ชาบ ละลายแล้วก็ลูกสูบเคกนะครับ
จบเลยเหรอช่างเตี้ยนี่
สำนีก็จบแล้วล่ะ
ชาบละลายก็ลูกสูบเคกครับ
มันบ่มีหยังที่จบอีกแล้วล่ะ มันมีหลายกว่านี้อีกบ่ชีวิตอ่ะ
นี่ กำลังจะเอาลงครับ
บอกแน่ มันมีหลายกว่านี้อยู่บ่ชีวิตอ่ะ นักอีหยังวะ
โอ้ขันยับไปนั่นจักหน่อยนี่เจ๋วเลยช่างเตี้ยเอ้ยช่างเบิ่ม นี่มันขึ้นหางเร็วโพด
นี่แหละมันยังติดอันนั้นเลย
ขันยับโซไปหนาจักหน่อยนี่
เครื่องนี้ก็
มันต้องยับตัวนั้นนั่นเด้
เห็นเจ้าของรถว่าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ
ก็ได้แต่ข้างหลังมันหนักกว่าข้างหน้าเด้
ทั้งเปลี่ยนทั้งซ่อมทั้ง
ฮะ
ข้างหลังมันหนักกว่าข้างหน้า
บ่นี่มันขึ้นทั้งพีก้อนมันก็เลยขัดอยู่นี่
แต่ไม่จบ ไม่รู้เขาทำจริงหรือไม่จริงครับเพราะรถ
ถ้ามันขึ้นพุ่นก้อนมันจะได้ดีไปพุ่น
อยู่ที่อู่แล้วก็เจ้าของไม่ได้ไปดู เขาว่าซ่อมเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ก็เจ้าของก็โอนกันอย่างเดียวครับ
ผมก็มักไปจังสั่นละครับ โอนไว้นี่แหละครับ
ยากนะครับ เจ้าของไม่ได้ไปดูเองไม่พูดถึงแต่ก่อนอะ
บ่ อันนี้ก็จะขอกับอะไรมาเบิ่ง
ก่อนนี้ไม่เป็นไรอยู่กับช่าง
ช่างเบิ่งนี้ยังก็แล้วแต่บ่
ไว้ใจได้
เดี๋ยวจะร่วมหัวกับช่างเตี้ยละครับ
ว่า บวกอะไรเพิ่ม
บวกอะไรเพิ่มออกคลิปไปเรื่อยๆ
อันละบาท2 บาทบ่ดอกเยอะ10 ชิ้นก็10 บาท
เนี่ยมันอยู่หลังโพดแล้วมันขึ้นตัวนี้มันงัดตัวนี้ก่อนการขึ้นพุ่นก้อนนี่มัน
อันนี้ก็เป็นรุ่น6
ตืดไปเลย
200จอได้จะ2 เดือนแล้ว แต่ ดูไปแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนเพราะเห็นสาเหตุมันแล้ว
รู้สาเหตุแล้วบ่
ครับ
เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยดีกว่าไหม
เขาเปลี่ยนเห็นเขาว่าเปลี่ยนแล้วนั่นนะ
ฮะ
ยกเครื่องยกอะไรเปลี่ยนจน
ไม่เปลี่ยนวางเครื่องใหม่เลย
อ๋อ พี่เมมก็พูดง่ายนะครับ พี่เมมก็พูดง่ายโอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว
ดูง่ายไหม
อีกนิดนึง พี่เมมดึงปั๊มนั่นออก
ดึงไม่ได้หรอกมันล็อกไว้แล้วต้องงัด
เอานี่
ไม่ฉีกบ่วะหาแนว ไปหาแนวไปหนุนข้างล่างวะ
ไหนไหน
ไม่ฉีกข้างล่าง
บ่ยังเป็นยังมั้ง
หาอะไรมาสอดอีก
เดี๋ยวค่อยมาสอด
ทนไหม
โอ้แข็งอยู่ดอก เรียบร้อย ลงไปข้างล่างไปชำแหละ
ไหนขั้นไหน
รถแดงอ่ะ รถเก๋งยังที่ซื้อมาตั้งแต่ไอ้พันเอกไอ้ร้อย
เรียบร้อยครับลงแล้ว กลางแดดเลยครับ
พันตำรวจเอกไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเรามาแยก
นัดน่ะ
ชิ้นส่วนก่อน แล้วค่อยเอาไปล้างข้างในครับ เรายังขาดแคลนรถคีบไป รถยกไป
แล้ว อืม
เมื่อวานตัวนี้แหละสูบนี่แหละมีปัญหา อันนี้คอเบียก็น่าจะได้เอาไป
รถไอ้นั่นนะรถผู้ใดว่าสิมาบอกว่าตัวนี้หาเขาไปเอากล้องไฟไปเสียบอยู่นะ
ทำใหม่ครับ
ผู้ใดว่าเมื่อวานนี่ตัว
นี่ครับ
อ๋อนี่ไงช่างเตี้ย เคยเอาไอ้นี่ไปแล้วนี่ น่าจะเอาเข้าโรงกลึงแล้วนี่
เอาไหน ไหน
เนี่ยพี่มิมดูอันนี้
เขียนชื่อไว้อยู่
ช่างแบงค์สารคามเนี่ยมัน
พี่ นี่
เป็นไอ้นั่นเขา
จนอันนี้จนหักเนาะ นี่
เออมันหักเลย
แล้วก็มันขึ้นสุดมาเคกอันนี้ไง ชาร์ปละลายหมดแล้ว
เอาไปทำที่โรงกลึงหรือทำอะไรแหละเขียนชื่อไว้นี่
นี่ครับเรียกชาร์ป นี่ดู ดูครับ
น้ำมันเครื่องไม่ฉีดหรือเปล่า
ใช่
ฮะ
ก็ตอนมันว่า
ดึงออกทีหมุนออกทีนี่แทนเครื่องตัวเนี้ย
อันไหน อ๋อ
มีพอสามคน
โอ้น้ำมันเครื่องฉีด
ดีนะมันมีมาแค่สองคนเลย
มันเครื่องไม่ขึ้นตอนมันประกอบอะไรไม่รู้ สภาพเรามองเห็น
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดีนะครับมีแค่สองช่องเอง ถ้ามีฮอดสามช่องนี้
ตายกู
ตายกู
ตายกูตาย เท้าน่ะพญานาค
หัวฉีดเขาไหมที่อยู่กี่ไร่แต่ว่า เอาไปคืนให้เขาได้บ่แล้วเนี่ย
นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ
จะไปไหน
เดี๋ยวค่อยมาดูความคืบหน้าเรื่อยๆเอา นี่
อยู่นำกันให้มันจบไปโลดนะ
ลูกสูบหรือท่อ แล้วก็ค่อยวิเคราะห์อาการ ก็ซื้ออะไหล่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ